หวัดดีจ้า มื้อนี้สิ มาเฮ็ด สาคูไส้หมูกินเล่นจ้า อยู่ว่างๆ สูตรง่ายๆเด้อจ้า สูตรง่ายๆของเฮาเอง เนื้อเตรียมไว้เรียบร้อยหมดละ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน ร้อนๆแล้วเราใส่เข้าไปในนี่รากผักชีกับ กระเทียม โขลกรากผักชีกับกระเทียมใส่กันแล้วเราก็เอามาเกี่ยว ที่เราเตรียมไว้ก็คือ ถั่วดิน ตำละเอียดป่นก็ได้ เนื้อหมูสับ หัวไชโป๊ เราเตรียมไว้แล้ว น้ำตาลเราก็เตรียมไว้ น้ำตาลเราใส่เป็นน้ำตาลทรายขาวธรรมดาจ้ะ พริกไทยกับเกลือหน่อยนึง น้ำปลาจ้ะ ง่ายๆของเรานี่แหละจ้ะ เพราะว่าน้ำตาลเราบ่ใส่น้ำตาลปี๊บ ไผมีก็ใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้จ้ะ แล้วแต่ผู้มัก ไผมักน้ำตาลอะไรก็ใส่เข้าไปโลด บ่ได้ยาก จ้ะ ผัดกระเทียมกับรากผักชี จะเอาหมูสับลงผัดจ้ะ หมูสับลงไปผัด สาคูไส้หมูจ้า แบบง่ายๆ สไตล์ฝรั่งฝั่งโขงจ้า ง่ายๆแต่อร่อยนะคะ สูตรง่ายๆของเราทำกินประจำจ้า หอมเลย มันสิหอมรากผักชีกับ กระเทียมมันน่ะ เวลามันถูกไฟน่ะ ก็ตีให้มันแตกๆเลยจ้า ตีมันแตกๆ หมูบดนี่มันบ่อยากอันนั่นปานใดเนาะ มันเป็นก้อนๆเป็นเหนียวๆ ก็เอามาผัด ตีๆ แล้วเราก็เอาหัวไชโป๊นี่ลงไปผัดนำกันเลยจ้ะ ลงไปผัดเลย ผัดเลย จ้ะ ก็ผัด ว่ามันใส่หน่อยมันบ่หน่อย ผัด ใส่หน่อยๆ จักหน่อยว่าซั่น เฮ็ดอิหยังยามใดบ่หน่อยจักเทื่อ นี่น่ะ ขนาดใส่ยังบ่เครื่องบ่เบิดเต็มละ จ้ะ เราก็สิผัดของเราจั่งซี้แหละไปเรื่อยๆจ้า ผัดไปเรื่อยๆ ผัดแล้วแล้วเราก็สิเอาไปปั้นเป็นก้อนไว้ พอปั้นเป็นก้อนแล้วเราก็สิไปเฮ็ดสาคู แช่สาคู สาคูเราบ่ได้แช่โดนเลยจ้ะ เราแช่น้ำอุ่น พอมันพองโตละก็เอามาโลด มาปั้นโลด เพราะว่าสาคูเราเฮ็ดง่ายๆนึงจ้ะ บ่ได้จำเป็นต้องไปแช่ข้ามคืนแช่อิหยังจ้ะ พริกไทยกับเกลือหน่อยนึงที่เราเตรียมไว้เอาลงไป เราใส่เกลือหน่อยนึงแล้วน้ำปลาเราเตรียมไว้อย่าเพิ่งใส่เด้อจ้าเรารอชิมเบิ่งก่อน ว่ามันสิเป็นรสชาติแบบใดหวานๆเค็มๆเด้อรสแบบนี้ก็จั่งสิแซ่บเนี่ย ผัดเข้าไปเรื่อยๆจ้า ถั่วป่น ถั่วป่นหรือถั่วบดหรือถั่วตำก็ได้จ้ะ อันนี้ซื้อมามันเป็นเม็ดจ้ะเราก็เลยเอามาตำเอา ซื้อมามันเป็นเม็ดเราก็ต้องมาตำละเอียดละเอียดเอา มักแบบใดก็ ใส่เข้าไปจ้า เติมน้ำตาลลงไปเลยจ้าน้ำตาลมักหวานบ่หวานใส่เข้าไป จ้า จนมันเหนียวพุ่นเด้อจ้าให้มันเหนียวมันจั่งเป็นตาแซ่บมันจั่ง เป็นสาคูไส้หมูผัดจนมันเหนียวจ้าเดี๋ยวก่อนมาเบิ่งตอนเราผัดแล้วเนาะจ้าว่ามันสิ เป็นแบบใดที่เราพอใจนะจ้ะเราก็สิผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนเด้อจ้า นี่จ้าไส้เราผัดได้ละ เราก็จะเอาเหนียวประมาณนี้แหละไปปั้นเป็นก้อนได้จ้ะเหนียวแล้วนี่ คั่วจนมันเหนียวจ้ะใส่น้ำตาลหลายๆหวานๆออกหวานๆเค็มๆจักหน่อย รสชาติแบบนี้เวลาเราไปกินกับสาคูเพราะว่าสาคูเราบ่ได้ใส่อิหยังเดะสาคูเรามันก็จะจืดเรามาแซ่บนำไส้นี่จ้าเราผัดไส้แซ่บมันก็แซ่บอยู่แหละสาคูไส้หมูน่ะ แล้วเดี๋ยวมาเบิ่งตอนเรา ปั้นกันเด้อจ้าเราสิเอานี่อันพักไว้ให้มันเย็นแล้วเราก็สิปั้นเป็นก้อนไว้จ้า จ้าสาคูเราใส่สาคูหลายสี เราเทสาคูลงไปครึ่งถุงเด้อจ้านี่ น้ำเราก็จะไว้ประมาณนี้แหละน้ำนี่เราเทลงไปนี่ให้มันท่วมพอดี มันดูดน้ำเข้าไปเบิดละมันดูดน้ำเข้าไปเบิดละเร็วๆเราก็ทิ้งไว้จั่งซี้แหละจ้ะเห็นบ่ เทน้ำพอท่วมมันนะท่วมเม็ดมันน่ะ มันดูดเข้าไปก็อย่ามัน ปล่อยมันไว้ซี้แหละจ้ะหั่นเด้มันดูดเข้าไปละ ปล่อยไว้สักพักหนึ่งจ้ะ จ้ะหม้อเราต้มหม้อร้อนๆไว้เรามา เบิ่งอันเม็ดสาคูเราขยำจั่งซี้เลยจ้ะขยำเข้าไปโลดมันบ่เป็นหยังดอก เราแช่ได้ที่ละ แช่แป๊บเดียวหนึ่งเด้อจ้าบ่จำเป็นต้องสิไปแช่โดนเมื่อกี้นี้แช่ทิ้งไว้เราก็ไปปั้นใส่ได้แล้วละจ้ะปั้นใส่แล้วเราก็มาขยี้มันให้มันเข้ากันจั่งซี้ นี่ขยี้มันเข้าไปโลด ออกมาเดี๋ยวมันก็สวยเองจ้านี่ เราเฮ็ดจั่งซี้ เด้ มาเสร็จละ เราเอาสาคูเท่าใดน้ำก็ท่วมสาคูเท่านั้นจ้า ท่วมตอนเราเทสาคูลงปุ๊บเราเทน้ำมันแช่ปุ๊บเราก็ ปล่อยเลยเราบ่ต้องไปท่าเบิ่งมันดูดน้ำแล้วเราเอาน้ำเติมอีกบ่ต้องไปเติมจ้ะเราเทใส่เทื่อเดียว ตอนมัน ดูดนั่นก็อย่ามันปล่อยมันดูดไปโลดแล้วมันก็ในก็เป็นแบบนี้เห็นบ่จ้ะเห็นบ่ออกมาก็สิงาม นิ่มงามบัดนี้ เราก็สิเอาไปต้มจ้ะ นี่ใส่ที่เราปั้นแล้วจ้ะเราก็สิปั้นใส่ไว้แบบนี้ ถาดที่เราใส่นี่ เราเอาน้ำ กระเทียมเจียวลงเลยจ้ะมันจั่งบ่ติดน้ำกระเทียมเจียวลงไปละ เราก็สิมาปั้นเลยจ้ะ เห็นบ่จ้านี่เราก็สิ บี้ออกบี้ออกให้มันบางๆเด้อจ้ะ แล้วแต่ผู้มักผู้มักหนามักบางมักบางก็ บี้ออกให้มันบางมันบ่ปิดเราก็เอามาปิดจั่งซี้ มักหนาก็ใส่แป้งให้มันหนาใส่สาคูหนา เด้ ติ้วติ้วหมุนไปเลยหมุนไปเลย สวยไหม สาคูไส้หมูเราสวยจ้า หม้อเราได้ที่แล้วเด้อจ้าปล่อยมันลงไปในหม้อเลยปล่อยมันลงไป คันบ่ซั้นบางคนเพิ่นก็สิเป็น ไปปั้นให้มันแล้วเป็นก้อนเป็นก้อนไว้แล้วเพิ่นก็สิมาทิ้งใส่กันเทื่อเดียวจ้ะทิ้งลงพร้อมกันในหม้อเทื่อเดียว นี่บ่เป็นหยัง เราปั้นไปหน่วยใดสุกเราก็ตักออกก็ได้ ปั้นของเราไปเรื่อยๆจ้ะ ผู้ใดสิไปปั้นเทื่อเดียวแล้วก็ลงมาต้มเทื่อเดียวก็ได้บ่เป็นหยังจ้ะแล้วแต่ผู้มัก ไผมักแบบใดก็เฮ็ดไปได้แบบง่ายๆเราล่ะจ้ะเฮ็ดกินเรา ง่ายๆสะอาด อร่อย ของเราจ้า ทำไป มีหยังเราก็ทำไปเราอยู่ ไกลบ้านเราเราก็หาเฮ็ดเอา เรียนรู้เอา ไปหาซื้อกิน มันยากเดะจ้ะ มันก็มีขายอยู่ แต่เขาบ่ได้มาเฮ็ดสดๆคือเราซั่วเขาสิเอามาขายให้เราได้เขาก็ต้องเฮ็ดไว้ ข้ามคืนเพราะว่าเขาบ่มีเวลาสิมาเฮ็ดสดๆย่างมาขายโลดเดะจ้ะ เพราะเขาเอาของมาขายบ่แม่นมีอย่างเดียวเขาเอามาขายหลายหลายอย่างนี่เขาต้องเฮ็ดเตรียมไว้ยามกลางคืนแหละ มาถึงเฮามันก็ ข้ามคืนมาแล้ว มันก็บ่คายแซ่บเท่าเฮาเฮ็ดกินสดๆโลด นี่จ้ะ หม้องใดมันเป็น ป่องเฮาก็แปะไป มันสิลูกน้อยลูกใหญ่มันขึ้นอยู่กับไส้เฮาจ้า เฮาปั้นไส้หน่วยใหญ่ สาคูเฮาก็สิหน่วยใหญ่ อันนี้ปั้นไส้ก็หน่วยน้อยหน่วยใหญ่อยู่ มันก็เลยหน่วยน้อยหน่วยใหญ่บ่เข้ากัน แปะไปจ้า แปะไปเรื่อยๆโลด เด้ ไส้หนามันก็สิบ่แซ่บเด้ เฮาก็เอา ใส่บางๆ เดี๋ยวมารอดูตอน ของเฮาต้มสุกเนาะจ้า สุกแล้วจ้า มาเบิ่งเฮาสิตักออก นี่ตักออกให้เบิ่ง ลงไปเลยจ้า เพราะว่าถาดเฮาใส่ น้ำมัน เจียวกระเทียมไว้ละ เพื่อบ่ให้มันติด เฮาก็จะเอามาดาดใส่หัวมันนี่อีก เพื่อบ่ให้มันติดกัน ให้มันหอม มันก็สิหอม ปล่อยไว้ให้เพิ่นเย็นจ้า โตเพิ่นบ่เย็นเพิ่นก็สิเป็นแนวนี้ เห็นบ่ สวยงามจ้า เดี๋ยวเฮาปล่อยไว้ให้เย็น อันนี้เป็นที่เฮาปั้นไว้ถ่ามันสุกบางอย่างนี่เฮาก็เอาลงไปเลย จ้ะ ใครอยากปั้นให้มันแล้ว แล้วก็เอาลงเทื่อเดียวก็ได้จ้า บ่เป็นหยังจ้า เดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จนะคะ เห็นบ่จ้า อันนี้เป็น มันเริ่มเย็นแน่หน่อยนึงละ เพราะว่ามันมีสีเขียว สีออกแดงๆม่วงๆ สีขาวเนาะ มันรวมกันหลายสีเลยออกเป็นสีนี้จ้ะ ที่จริงน่ากินเด้อค่ะ เบิ่งอยู่ข้างนอกเด้อ เบิ่งใกล้ๆจ้ะ อันนี้คือเฮาคลุกกับน้ำ กระเทียมเจียวละ นี่สวยน่ากิน เขาสิเสิร์ฟกับผักสลัดและพริกจ้ะ เฮาสลัดก็บ่มี พริกก็บ่มีไผกินจ้ะ มาเบิ่ง อันนี้คือเฮาต้มอยู่นี่ ยังบ่สุก รอให้มันสุกก่อนจ้ะ ไส้เฮาผัดเหลือ เฮาสามารถเอาเข้าช่องแข็งไว้มื้อหน้ามาเฮ็ดได้อีกเด้อจ้า ไส้น่ะ บ่เสียบ่เน่า มื้อหน้าเฮาอยาก เฮาก็มาเฮ็ดกิน เก้าลูก 10 ลูกของเฮาจั่งซี้ ไส้เฮาผัดเทื่อเดียวไว้โลดจ้ะ บ่เสียบ่หายจ้า เห็นบ่ ต้มได้งามบ่ สวยงามนะคะ ใผอยากสาคูไส้หมูมาเอาเด้อจ้า มาเอา มาเอากับฝรั่งฝั่งโขง ง่ายๆ สไตล์ฝรั่งฝั่งโขงจ้า สวยงามง่ายๆจ้า นี่จ้า เสร็จแล้ว เฮาได้เท่านี้ล่ะจ้า ได้ถาดหนึ่งพอดี เฮาเฮ็ดหลาย เฮ็ดหลายมันกินบ่หมด เห็นบ่ ออกอายควันๆ ฮ้อนๆ เลยจ้า เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เห็นไหม อร่อย เฮาอย่าไปกินฝั่งมันฮ้อนเด้อจ้า มันสิลวกปากเด้ อันนี้มันเย็นละ ซิมให้เบิ่ง แซ่บ เพราะว่าไส้ของเฮา เฮาเฮ็ดออกเค็มๆ หวานๆ สาคูเฮามันสิจืด มากินใส่กันแซ่บจ้า อร่อยจริงๆ ค่ะ มาเด้อ มาเด้อ ไปแล้วจ้า